วันนี้ มาอยู่กับช่องของ MEKGAMETHAI ผมจะมาลงคลิปเกมผีๆที่มี jump scare เยอะ ซึ่งเกมนี้แหละที่ผมหา นั่นแหละเป็นเกมที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ มันมี jump scare เยอะมาก มันมี jump scare เยอะมาก เท่าที่โหวตไปอ่ะ นั่นแหละคุณปื้ม คุณปื้มขึ้นรูปให้ผมหน่อย คุณปื้มขึ้นรูปให้ผมหน่อย 3 2 1โอเค คุณก็จะเห็นว่ารูปอ่ะ มันเป็นรูป รูปของการโหวตเกมผีนั่นแหละ ขึ้นรูปแล้วยัง โอเค ขึ้นรูปแล้วนะ เออ ถ้าไม่เสียเวลาอะไร ก็ไปเริ่มกันเลย เดี๋ยวผมลืมบอกเลย คุณยังไม่เคยเห็นผมเล่นบทที่หนึ่ง ผมก็จะเล่นบทที่หนึ่ง เดี๋ยวค่อยเล่นบทที่ต่อๆไป ต่อๆกันไปนั่นแหละ เดี๋ยวค่อยไปเล่นนี้แล้วกัน ระหว่างนี้ก็ไปเลย พวกที่ติดลิขสิทธิ์ด้วยนะ นั่นแหละ อย่าลืมนะ อย่าลืมมาเสียงนะ คุณปื้ม และพวกเสียงเพลงไอ้พวกอย่างอื่นอะเสียงเพลงอย่างอื่นอะ อย่าลืมใส่เสียงนะ เดี๋ยว นี้จ่ายค่าเดี๋ยวจะจ่ายเงินให้ แทนการ เฮ้ย ว้าว โถ ห้องนี้เลยบอก โอ้ อย่ามาหลอกตาให้เห็นเลย ไม่เห็นมีเลย ไม่อยากเจอ jump scare เลย ฮ่า โอ้ เยอะจริงๆนะ ใช่ไหม ทุกคนเห็นเหมือนผมไหม เวลาเจอห้องถัดไปอะมันเหมือนจะเจอเยอะเลยอะ ห้องที่9ห้องที่10คุณปื้มอย่าลืมตัดต่อให้ผมด้วย มันจะได้ไม่ต้องคลิปยาวๆ จะได้คลิปไม่ต้องยาว อ๋อดีไง ดีเลย พูดปุ๊บมาปั๊บ ขอบคุณมาก ห้อง13ห้องที่14โอ้ย โน่นโน่นโน่นนี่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  แอบตรงนี้ก็ได้แหละ ทุกคนอย่าลืมนะ เราสามารถแอบตรงนี้ได้ ใช่ จริงเป้ง ห้องที่15 15 15โอ้ยแล้วขอให้เจอของดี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  เฮ้ย เฮ้ย เออดีแล้ว ว้าวดีจริงๆ ดูก่อนเอ้ยแม่17 28โอ้ยโอ้ย แม่นอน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  มาทั้งสองตัวเลย19ฟังเสียงก่อน20โอเค ว้าวของดีอ่ะของดีเยอะว่ะ คนว่าไหมผมเจอของดีเลยรอบนี้ทำไมเวลาไม่ได้อัดคลิปมันไม่เจอของดีวะ คุณผู้ชมน่าจะไม่อยากอย่างนี้แน่เนี่ยดูผมแน่ เสียงอะไรวะ นั่นไงว่าแล้วเห็นอยู่ว่าไฟกระพริบนี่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 คุณเปิ้ลอย่าลืมตัดต่อให้ผมด้วยนะ โอเคเจอ skin ด้วย วอร์มมือก่อน โอ้ยโอ้ยไม่โหดเลยนะเราไม่โหดเลยโหลดแต่ผีเนี่ยโหลดแต่ผีเนี่ย โอ้ชินมาตานี้ โอ้ยอยู่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าตรงไปเลย โอ้ยเสียตูด กราฟิกมันกากไม่เป็นไรโอ้ยดูตลอดเลยจุดนี้ ไม่ได้เล่นนานเล่นแต่มา2 36 36แล้วก็36โอ้ว้าวดีเลย ห้องที่เกลียดที่สุดห้องที่น่าเกลียดที่สุดในโลก ใช่ไหมล่ะ เอานาฬิกาไปด้วยดีกว่า หาไม่เจอตลอด ย่องของไว้ก่อนเลยเลือดก็มีแค่ที่เดียวอ่ะอย่าให้มันมีแจ็คเลยในด่านนี้ อย่าให้มันมีแจ็คเลย โอ้ my god name โอ้ my god name โอ้ หาง่ายขึ้นเยอะเลย ดูสิหาง่ายขึ้นเยอะเลย หาโคตรง่ายเลย อย่าลืมใส่เสียงเพลงให้ผมด้วยนะ ถ้าพวกเดี๋ยวมันตีลิขสิทธิ์ใส่เสียงเพลงอ่อนๆนะ แล้วมันตีลิขสิทธิ์ใส่เสียงเพลงที่ไม่ใช่เสียงเพลงอย่างอื่น โอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ยก็ได้ก็ได้ หาไปก่อนนะค่อยหาคำใบ้ เพราะอย่างนั้นก็ได้ก็ได้กันเลย โอ้ยไม่เก่ง ไม่เก่งเลย ไม่เคยทำอย่างนี้ผ่าน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ออกไปสิก็ออกไปสิ โอ้โหไม่เคยอยากจะเชื่อเลยว่ามันจะมีไอ้ไฮด้วยอะไม่เคยเห็น เพราะผมไม่รู้อะว่ามันมีไฮไหมโอ้แล้วป๋าบอกว่าผมเล่นกากไหม นั่นแหละ ผมก็เล่นกากกันแล้วแหละ แต่ผมเคยถึงด่าน100ได้แหละ แค่ผมอะไรเฉยมันเป็นรหัสรอง อันนี้ผมไม่ได้อันนี้นะ ก็ กลับล็อบบี้เถอะ ครั้งนี้ก็จบไปแล้วนะครับทุกคน ในการเล่นเกมแบบผีๆอย่างเมื่อกี้มันไม่เห็นน่ากลัวเลย ถ้ามันไม่มี jump scare อะ เดี๋ยวครั้งหน้าผมมาเล่นอีกนะ ถ้าคุณอยากให้โหวตเกมผีหรือว่าเกมเดิมต่อไป นั่นแหละ ก็อย่างนั้นเลย ถ้าจะเอาเกมเดิมก็เอาเกมเดิมเลย นั่นแหละ นั่นแหละเลย ตอนนี้ก็อย่าลืม อย่างนี้ก็อย่าที่มาถึงตรงนี้แล้วขอบคุณมากเลยครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามแล้วก็กดไลค์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการรับชมคลิปต่อๆกันไปนะครับผม ลาก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย